ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวโลกหนังสุขุมสุขคนครับมื้อนี้กลับมาพบปะกับช่องโกอาเทพบอลอีกตามเคยครับ สำหรับมื้อนี้ครับทีเด็ดคุยก่อนเตะกับโกอาครับสิพาไปคุยถึงศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งคู่นี้ครับเรทนี้ครับ ซึ่งมื้อนี้ครับโกอาสิยกคู่เด็ดๆมาให้รับชมรับติดตามกันนะครับ มื้อนี้ครับทีเด็ดคุยก่อนเตะครับโกอาเลือกคู่ยูเวนตุสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้ครับ ซึ่งคู่นี้ครับสิแข่งกันที่สนามอาริอันสเตเดียมครับเวลาแข่งครับตีสามตามนาฬิกาของบ้านเฮานั่นเองนะครับสำหรับมื้อนี้ครับราคาเปิดมาครับยูเวนตุสต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับถือว่าต่อสูงครับสำหรับทางที่เด็ดบอกเลยครับต่อสูงครับ โมไรยห้างครับมาฟอร์มหานัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางด้านยูเวนตุสครับเจ้าบ้านครับวันที่เจ็ดมีนาที่ผ่านมาครับชนะลาซิโอครับสามประตูต่อหนึ่งครับโดยการเปิดบ้าน วันที่สามกุมภาพันธ์เอ่อมีนาที่ผ่านมาครับชนะสเปเชียครับสามประตูต่อหนึ่งครับโดยการเปิดบ้านวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเสมอเวโรนาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยการออกไปเยือน วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะโคโตเน่ครับสามประตูต่อศูนย์ โดยการเปิดบ้านครับ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับแพ้ให้ปอโต้นี่เองครับอ่าหนึ่งประตูต่อสองครับโดยการออกไปเยือนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเขานี่เองครับ ซึ่งทั้งนั้นทีมเยือนครับปอโต้ครับวันที่เจ็ด มีนาที่ผ่านมาครับชนะอ่ากินวิเซนเต้ครับอ่าสองประตูต่อศูนย์ครับโดยการออกไปเยือนวันที่สี่ มีนาที่ผ่านมาครับแพ้ให้บากาครับสองประตูต่อสามโดยการเปิดบ้าน วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนครับศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยการเปิดบ้านวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะ มาติอ่ามาริเตโมครับสองประตูต่อหนึ่ง โดยการออกไปเยือนวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับชนะยูเวนตุสสองประตูต่อหนึ่งครับ โดยการเปิดบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ครับซึ่งของทีมนี้สิกลับมาพบปอในเลกสองครับอ่า ซึ่งมือนี้ครับปอโต้สิรักษาสถิติได้หรือเปล่าครับทางด้านยูเวนตุสเตรียมพร้อมมาเต็มที่แน่นอนครับมือนี้ครับ สภาพความพร้อมทีมครับของทั้งสองทีมครับยูเวนตุสครับสภาพทีมวันนี้ครับพวกเขาสิบ่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นครับแต่ว่ามื้อนี้ครับอ่า พวกเขาสิพร้อมกลับมาส่งตัวหลักๆอย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับกับโบนุสซี่ครับและอาตูครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนครับสามตัวหลักนี้ครับของทางด้านยูเวนตุสครับ นัดล่าสุดครับกุนซืออย่างอังเดีย ปิโลครับอ่าได้เก็บสามได้เก็บสามคนนี้ไว้ครับเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นครับ ส่วนนั่นคือสภาพความพร้อมทีมของทางเจ้าบ้านมื้อนี้ครับยูเวนตุสครับส่วนทางด้านปอโต้ครับสภาพทีมเยือนมื้อนี้ครับ สภาพทีมมื้อนี้พวกเขาก็สิบ่มีรายงานตัวเก็บหรือติดตัวแบนเข้ามาให้หนักใจใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าพร้อมส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามช่วยทีมเช่นเดิมครับโดยมีตัวหลักๆอย่างอ่า เมดี้ตาเลอ่าตาเลมี่ครับอ่ามุสซามาเลกาครับควงคู่หนาลาสกอร์แน่นอนครับสองคนนี้ครับทางด้านปอโตมือนี้ครับ ทัศนะที่เด็ดครับเกมนัดแรกครับเป็นทางฝั่งปอโตครับที่เปิดบ้านเอาชนะมาได้ก่อนครับสองประตูต่อหนึ่งครับยูเวนตุสบ่ยอมแพ้แน่นอนครับขณะที่ทางด้านยูเวนตุสครับอ่าก็ได้ประตู away goal มาจากอ่าเซียซ่าครับอ่าเซียซ่าครับทำให้โอกาสเข้ารอบยังเปิดกว้างอยู่ครับสำหรับ อ่าทั้งสองทีมมือนี้ครับอ่าราคาเปิดออกมาครับยูเวนตุสต่อ หนึ่งจุดสอง หาครับการที่ยูเวนตุสพักตัวรักไว้พอสมควรในเกมลีกนัดล่าสุดครับอ่าแสดงว่าเห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะมาอัดในเม็ดเกมนี้เต็มที่แน่นอนครับถึงแม้ว่าปอโต้ครับจะสั่งเซอร์ไพรส์มาได้ในเกมแรกครับโดยการเอาชนะมาได้ก่อนแต่ดูมือนี้แล้วครับมาอ่ามาไล่ครับน่าจะเดินนาครับอัดเต็มที่ครับใส่ทางด้านทีมเยือนเต็มที่แน่นอนครับ สำหรับมื้อนี้ครับบ่มาหลายใหญ่ห้างครับที่เด็ดทัศนะที่เด็ดของโกวาดมื้อนี้ครับอ่า ฟันธงแนะนำเชียร์ครับยูเวนตุสครับยูเวนตุสต่อได้ครับยูเวนตุสต่อได้เล่นได้แน่นอนครับ อ่าสายหนักลงทุนบ่ควรพลาดครับสายหนักลงทุนครับสายเล่นบ่ควรพลาดครับอ่าที่เด็ดโกวาดมื้อนี้ครับตัดติดตามได้ครับตามได้เลยครับ ฟันธงครับยูเวนตุสครับมาดีครับมาดีดูดีอยู่แล้วครับ สภาพความพร้อมทีมกับพร้อมพร้อมสูงอยู่แล้วครับพร้อมที่จะยัดปอโตได้ดูมือแน่นอนครับมื้อนี้ครับ สภาพความอ่าความมั่นใจครับของโกวาดมื้อนี้ครับฟันธงให้ที่อ่าฟันธงให้ยูเวนตุสครับความมั่นใจเก้าถึงสิบนะครับ สุดท้ายนี้บ่มีอะไรอย่างครับอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนที่จบคลิปก็ฝากพี่น้องสายนักลงทุนพี่น้องสุขุสุขคนครับอ่าฝากกดไลค์กด subscribe ครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องโกวาดเทบอลน้ำด้วยพี่น้องเนาะ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังอะไรห้างบ่อยากให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอ่าสายนักลงทุนก็ให้โชคโชคมันมันทุกผู้ทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ขออำลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ